สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราเนี่ยจะมาสอนแต่งตัวแบบนี้นั่นเองนะคะ ทำง่ายๆและฟรีด้วยนะคะ แนะนำให้เป็นสีดำดีกว่านะคะ เพราะว่าสำหรับคนที่ไม่มีเสื้อสีขาวเนี่ย ก็อาจจะแต่งแล้วไม่ค่อยสวยนะคะ เข้าตามแอปเรามาเลยนะคะ จะเป็นแอปที่เป็นรูปพีที่เราวงเลยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่มีนะคะ แนะนำให้ไปโหลดมา หรือว่าจะไปค้นหาใน Google ก็ได้นะคะ แต่ของเรานะคะ จะค้นหาในนี้นะคะ เพราะมันเยอะมาก กดเข้าตามเรามาเลยค่ะ แล้วก็กดค้นหาเลยนะคะ เรานะคะ แนะนำให้ค้นหาตามเราเลย หรือว่าเดี๋ยวเรานะคะ จะเขียนไว้ใต้เม้นต์นะคะ และให้ทุกคนนะคะไปกดคัดลอกแล้วก็ไปค้นหาได้เลย อืมก็จะเป็นคำนี้เลย พอกดเข้ามาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ให้ทุกคนนะคะเลือกรูปที่อยากได้เลย เยอะมากและมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย น่ารักน่ารักด้วย ที่เราวงเมื่อกี้นะคะ ก็คืออันที่เรานะคะใช้อยู่ ทุกคนก็จะเอาไปใช้ก็ได้นะคะ ขอหาแป๊บหนึ่งนะคะ บางอันนะคะ ก็อาจจะมีแบบ พวกเสื้อผ้าของ Roblox ด้วย มีรูปเสื้อนักเรียนด้วย มีอันที่ถูกใจและ อี สวยมาก เห็นเขาใส่แล้วสวยมากเลย ไหนลองบ้างสิอ่ะเจอแล้ว ให้ทุกคนนะคะกดไปที่จุดสามจุดข้างล่างเล็กๆ แล้วให้กดดาวน์โหลดเลย พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันจะขึ้นข้างบนว่าดาวน์โหลดรูปภาพแล้ว ให้ทุกคนนะคะ กลับไปที่ Roblox แป๊บหนึ่งนะ อ้าวทำไมกลับมาโอเค รอแป๊บ แป๊บ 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 โอเค พอเข้ามาหน้านี้แล้ว ให้ทุกคนนะคะ กดไปที่จุดสามจุดข้างล่างขวามือ เมื่อกดมาแล้วนะคะ มันจะมี สร้างสรรค์นั่นเองข้างๆ Messenger ให้กดเข้าไปเลยนะคะ นี่ ที่เราวงเอาไว้นะคะ กดไปเลย ถ้ากดมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ให้กดไปที่ขีดสามขีดข้างบนที่เขียนว่า Home นะคะ พอกดเข้ามาแล้วเราก็จะเจอต่างๆนะคะ ให้เราอะกดไปที่รูปภาพที่เราวงอยู่นะคะ ข้างล่าง Home อะค่ะ นั่นแหละ และกดเข้าไปเลย พอกดเข้ามาแล้วนะคะ จะเจอประมาณนี้เลย ให้กดตามเราเลยนะคะ กดไปที่อวตาร ประมาณนี้ และให้กดตามเราเลยนะ นี่นะคะที่เราวงไว้อยู่ ให้เราให้เราเลือกเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ที่แนะนำเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย มันก็จะแบบเสียตัง Robux เสีย Robux เลยนะคะ และให้กดอัพรูปเลย เลือกรูปที่เราต้องการมา นี่นะคะ รูปนี้เลย ให้เปลี่ยนชื่อทุกอันเลย สำหรับคนที่เปลี่ยนแล้วไม่ได้เนี่ย แนะนำให้เปลี่ยนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะให้ได้นะคะ พอเปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วให้กดไปที่สีน้ำเงินข้างล่างเลย พอเสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะคะ อันนี้คืออันที่ <laughs> เราเปลี่ยนเยอะหน่อย โอเค เสร็จแล้วก็กดมาที่อวตารเลย แต่ว่าบางสำหรับบางคนนะคะ มันอาจจะไม่ขึ้นให้ ก็อาจจะต้องทำใหม่นะคะ แนะนำให้เป็นอีกลายหนึ่งนะคะ ถ้าจะทำใหม่เนี่ย เพราะว่าไม่งั้นมันก็เป็นเหมือนเดิมเลย นี่ค่ะ กดเลือกรูปภาพมาอย่างนี้เลย นี่นะคะได้แล้ว แต่ว่าคะก็อาจจะเหลือรอยอะไรไว้ให้หน่อย โอเค เสร็จแล้วนะคะ แล้วต่อมาเนี่ยเราก็จะทำหัวล่องหนแบบใช้สีกันนะคะ เรานะคะยังไม่ได้ทำเลยคราวนะคราวนี้เราจะทำพร้อมๆกันเลย มากันค่ะ แนะนำให้ใช้ผมสีดำนะคะ เข้าตามเกมเรามาเลยแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเขียนไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ เข้ามาเลย รอแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เข้ามานะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลย อาจจะพูดเร็วไปหน่อย อืมโอเค โอเค มันมาประมาณนี้แล้วใช่ไหมคะ ให้กดไปที่รูปคนข้างบนนะคะ สุดเลย ที่มันจะมีตรงพื้นน่ะ มันจะมีวงกลมด้วย ที่เราวงอะค่ะ เป็นรูปคนนะ ไม่ใช่หน้าคนนะ อย่าเข้าใจผิดนะ ให้ทุกคนนะคะ กดไปที่ body และกดไปที่ส่วนหัว ที่เราวงเลยนะ กดเข้าไป และให้ทุกคนนะคะเลื่อนหาสีดำเลย หรือสีผมตัวเองก็ได้ นี่เลยนะ ประมาณนี้เลย พอเสร็จแล้ว อามเราขอกดมั่วก่อนนะ อืม กดมั่วไปหน่อย ก็เลย <laughs> ได้ขาสีชมพูเลย และได้หัวม่วงด้วยนะ อามเปลี่ยนเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนก่อน ส่วนหัวของเราก็จะเป็นสีดำนั่นเอง พอเสร็จแล้วนะคะ ให้กดเป็นสีเขียวนะคะ ทุกคนน่าจะเห็นนะคะ นี่เลยสีเขียวในภาพตรงนี้ ที่เราวงอะ นั่นแหละ พอกดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ไม่เสีย Robux เลย พอกดเสร็จแล้ว ให้ทุกคนนะคะ นี่เลย เห็นไหม แค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันได้จริง ให้ทุกคนนะคะ กดออกจาก map เลย แป๊บหนึ่งนะคะ ให้ทุกคนนะคะ กดไปที่อวตาร เนี่ยเห็นแค่นี้ก็รู้แล้ว นี่ไง เป็นไง เป็นไง มืดสนิทเลยละสิ มืดสนิทเลยละสิ ฮะ นี่นะคะ จะได้ประมาณนี้เลย ไปแล้วนะคะ อาจจะมีต่ออย่างอื่นบ้างก็ได้นะคะ เรื่องที่เราเล่ามานะคะ ก็อาจจะเป็นพื้นฐานอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือแบบว่าสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะ ให้มาดูช่องนี้ได้เลย ใครอยากให้เราทำอะไรอีกนะคะ ทักมาได้เลย